ย้อนกลับไปเมื่อครั้งอดีต ประดู่เป็นต้นไม้ที่พบมากบนเขาเขียวในตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เช่นเดียวกับต้นไม้น้อยใหญ่นานาพันธุ์ที่ร่วมกันสร้างร่มเงาและความอุดมสมบูรณ์ หากแต่ต่อมาผืนป่าแห่งนี้ได้ถูกมนุษย์บุกรุกทำลายเพื่อหาผลประโยชน์ โดยไม่คำนึงถึงผลร้ายที่ติดตามมา เมื่อต้นไม้เหลือเพียงแต่ตอไม้ ผืนป่าจึงกลายเป็นแผ่นดินรกร้าง เขาเขียวที่เคยเขียวขจีจึงเหลือเพียงชื่อ เมื่อขาดป่าก็ขาดน้ำ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ไร้ความชุ่มชื้น พื้นดินแห้งแล้ง มีลักษณะเป็นดินตื้น ที่ชั้นล่างแข็งเป็นดาน ยามเมื่อฝนตก หน้าดินก็ถูกน้ำชะล้าง ทำให้ยากต่อการเพาะปลูก นอกจากนั้น บางพื้นที่ยังมีการขุดหน้าดินลูกรังไปขาย ยิ่งทำให้พื้นดินเสื่อมโทรม
ตักลูกลังขายกันดิ ตักลูกลังขายดู ทุกคนก็เลยทำตามอย่างกันเป็นแถวเลย มองไปตรงไหนก็ดินแดงอะไรเนี่ย
ชาวบ้านสู้ไม่ไหวนะครับ ปัญหาทั้งการชะล้างพังทลายหน้าดิน ปัญหาความเสื่อมโทรมของดิน
แต่แล้วในวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2529 ได้เกิดเหตุการณ์ที่สร้างความหวังให้แก่ราษฎร เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรพื้นที่ดินเสื่อมโทรม บริเวณเขาเขียว ซึ่งมีผู้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย และได้จัดตั้งเป็นโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
พระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จมาที่โครงการเขาชะงุ้มนะ พวกเราไปรับเสด็จกัน ท่านเสด็จมาเดินเยี่ยมประชาชนแล้วนะ ท่านก็บอกว่าดินดีไหมทีนี้ทำมาหากินดีไหม ทุกคนก็จะตอบว่าแห้งแล้ง ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าตักลูกลังขายเลย เพราะว่าดินเนี่ยฟื้นฟูได้ ฉันจะฟื้นฟูให้ดู สิ่งที่ผมได้ยินนะ สิ่งที่ผมได้ยินนะ
ในวันนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ดำเนินการศึกษา หาวิธีการปรับปรุงดินที่เสื่อมโทรมให้สามารถใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกได้ โดยทำการทดสอบวางแผน และจัดระบบการปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ในลักษณะศูนย์ศึกษาการพัฒนาขนาดย่อม ต่อมาวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2535 เสด็จพระราชดำเนินมาติดตามผลการดำเนินโครงการ พร้อมมีพระราชดำริให้ใช้หญ้าแฝก ช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ใช้หญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ ป้องกันดินที่ถูกกัดเซาะเป็นร่องลึก และปลูกหญ้าแฝกเป็นแนวแทนคันดิน วันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2539 ณ บริเวณพื้นที่โครงการ มีพระราชดำริให้ปลูกหญ้าแฝก เพื่อรักษาความชุ่มชื้นในดิน ให้แก่ไม้ผลและไม้ยืนต้น โดยปลูกในลักษณะเป็นแนวครึ่งวงกลม ทรงให้ดูแลรักษาป่า อย่าไปรังแกป่า ถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่ให้ใครรบกวน ระยะเวลา 30-40 ปี ป่าแห่งนี้จะฟื้นคืนสภาพจากป่าเต็งรังเป็นป่าเบญจพรรณ และให้เลี้ยงสัตว์ป่าทำเป็นอุทยานเขาเขียว พร้อมสำรวจป่าแห่งนี้ว่ามีชนิดพันไม้และสัตว์ป่าอะไรบ้าง ในวันนั้น พระองค์ได้ทรงปลูกต้นประดู่ ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำเชิงเขาเขียว
ในอดีตบริเวณนี้ต้องบอกว่าความชุ่มชื้นแทบจะไม่มี แต่หลังจากที่เราได้ปลูกหญ้าแฝกแล้วเห็นว่า เรามีพืชมีไม้ต่างๆเริ่มขึ้นแสดงว่าดินเริ่มมีความชื้น เนื่องจากว่าสภาพของหญ้าแฝกนี้มีระบบรากที่หยั่งลึกลงไปข้างดิน จากสภาพปัญหาดินทื่นดินลูกรังที่มันแน่นทึบมันแข็ง บางทีรากของพืชไม่สามารถที่จะจรใจลงไปข้างล่างได้แต่ว่ารากของหญ้าแฝกเขาทำหน้าที่ในการเบิกนำที่จะเจาะจรใจลงไปข้างล่าง ทำให้ดินมันเกิดช่องว่างนะครับแล้วเวลาฝนตกลงมารากหญ้าแฝกก็สามารถจะดูดซับความชื้น ไว้ในดินได้ นะครับยามหน้าแล้งก็จะปลดปล่อยความชื้นออกมาอีกประเด็นหนึ่งหญ้าแฝกที่เราปลูกขวางความลาดเทเห็นว่าพื้นที่ที่มีการชะล้างพื้นที่ลาดชัน เวลาฝนตกลงมาเขาจะชะเอาตะกอนเอาอินทรีย์วัตถุไปแต่ว่ากอหญ้าแฝกคอยกักเก็บตะกอนไว้นะครับแล้วก็ทำให้บริเวณแนวหญ้าแฝกเกิดความชุ่มชื้น
ด้วยการใช้หญ้าแฝกเป็นพืชนำในการฟื้นฟูสร้างดิน การพัฒนาระบบชลประทานอย่างทั่วถึง รวมทั้งการปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยหมักและปุ๋ยพืชสด ได้ทำให้พื้นที่ดินเสื่อมโทรมเมื่อครั้งอดีต สามารถพลิกฟื้นคืนความสมบูรณ์ และเพาะปลูกพืชต่างๆได้อีกครั้ง การปลูกหญ้าแฝกบริเวณรอบแปลงผัก เป็นอีกตัวอย่างในการใช้ประโยชน์จากระบบรากที่หยั่งลึก ช่วยเพิ่มความพรุนของดิน ดูดซับน้ำ รักษาความชื้น และลดปัญหาการขังของน้ำบนผิวดิน ส่วนการปลูกหญ้าแฝกแบบครึ่งวงกลมล้อมต้นไม้ จะช่วยดักตะกอนดิน และอินทรีย์วัตถุจากการชะล้างของกระแสน้ำ ป้องกันการสูญเสียธาตุอาหาร อีกทั้งช่วยรักษาความชุ่มชื้นในดินโดยรอบ เช่นเดียวกับองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริอีกมากมาย ซึ่งได้จัดทำเป็นจุดสาธิตบริเวณพื้นที่ต่างๆในโครงการ เพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ คณะบุคคลที่มาดูงานกลุ่มนี้ได้ร่วมกันปลูกหญ้าแฝกตามแนวร่องน้ำเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน เด็กๆนักเรียนได้เข้ามาศึกษาคุณลักษณะและประโยชน์ของหญ้าแฝกบริเวณแปลงรวบรวมสายพันธุ์หญ้าแฝก และมีโอกาสทดลองทำปุ๋ยหมักอัดแท่งด้วยตนเอง แปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเขตอับฝน คือต้นแบบของการบริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำที่มีอย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในสัดส่วนพื้นที่แหล่งน้ำ 30% นาข้าว 30% พืชไร่ไม้ผล 30% ที่อยู่อาศัยและโรงเรือนเลี้ยงสัตว์อีก 10% ด้านงานส่งเสริมการเกษตรมีแปลงสาธิตการปลูกไม้ผลโดยเฉพาะมะม่วง
ค่อนข้างจะมันหวานอย่างข้าวโพดหวานนะครับพันธุ์ super sweet นะครับ
และพืชไร่ เช่น ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ส่วนงานวิชาการเกษตรได้ทำการศึกษาทดลองปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรเพื่อเป็นต้นแบบให้ราษฎรนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างอาชีพ นายเรวัตได้เก็บเกี่ยวความรู้การปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์มาประกอบอาชีพสร้างรายได้ เนื่องจากเป็นวิธีการที่ให้ผลผลิตตลอดปี แม้ในช่วงฤดูแล้ง นอกจากนั้นยังได้นำหญ้าแฝกมาปลูกเพื่อพัฒนาแปลงเกษตร
พอได้เข้าไปรู้จักกับหญ้าแฝกทางโครงการแนะนำมาเลยเอามาปลูกรากมันจะยาว3 เมตรกว่าแบบนี้คือป้องกันหน้าดินพัง สามารถดูดน้ำมาสะสมเพื่อไว้เลี้ยงต้นไม้อื่น
นางถนอมศรีสามารถพลิกฟื้นชีวิตที่เคยยากลำบากด้วยความรู้มากมายที่ได้รับจากโครงการ อาทิ การพัฒนาที่ดินเพื่อปลูกพืชไร่ การเลี้ยงไก่ไข่ที่ให้ผลผลิตดีมีคุณภาพ และการเพาะเห็ดฟางโดยใช้ทลายปาล์มเป็นวัสดุปลูก
เห็ดปาล์มเห็ดฟางนี่แหละ แต่เขาแปลงขึ้นมาปาล์มไปเรียนรู้มาก็มาทำของตนเองก็ดีขึ้นสบายขึ้นเยอะ อยากกินอะไรก็ปลูก อยากกินอะไรก็ปลูกเหลือจะกินก็ขายจ้ะ
นี่คือภาพเขาเขียวเมื่อปี 2529 และนี่คือเขาเขียวในปัจจุบัน ซึ่งได้กลับมาเขียวขจีด้วยแนวพระราชดำริ การปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก โดยปล่อยให้ป่าฟื้นตัวตามธรรมชาติ เพียงคอยดูแลไม่ให้ใครเข้ามาบุกรุกทำลาย และต้องป้องกันไฟป่า
ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยบนเขาเนี่ยฟื้นเลยป่าหลังจากที่ไม่มีต้นไม้เนี่ยป่ามันจะโตขึ้นมาเองโดยธรรมชาติก็เป็นเพราะว่าต้นไม้ที่ถูกตัดฟันทั้งหมดเนี่ยจะแตกหน่อขึ้นไปปีแรกก็จะสูงเป็นเม็ดแล้วเราก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลพื้นที่ตรงนี้ตลอดไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่าหรือจุดไฟเผาป่า การวิจัยของเราจะเป็นเรื่องของการศึกษานิเวศวิทยาของป่าเพื่อจะได้ดูว่าป่านี้มีการเปลี่ยนแปลงยังไงถ้าไม้ชนิดใดเป็นไม้เด่นแสดงว่าไม้ชนิดนั้นมีอิทธิพลต่อพื้นที่นั้นมากที่สุดเช่นถ้าไม้ลังหรือไม้เต็งเป็นไม้เด่นป่านี้ก็คือป่าเต็งลังแต่ถ้าไม้ประดู่กับไม้แดงเป็นไม้เด่นป่านี้ก็เป็นป่าเบญจพรรณ
5 เมตร 65
ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือแปลง นิเวศวิทยาซึ่งในปี 39 เราวางแปลงทั้งหมด 5 แปลงสรุปได้ว่าทุกแปลงเป็นป่าเต็งรังทั้งหมดรวมทั้งพื้นที่ทั้งหมดเมื่อเอาวิเคราะห์รวมกันแล้วก็คือเป็นป่าเต็งรังแล้วก็มาตอนหลังในปี 2555 เนี่ย เราได้มาทำการเก็บข้อมูลนี้ครั้งหนึ่งหลังจากทิ้งไว้ 17 ปีป่าตรงนี้ได้เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนจากป่าเต็งรังเป็นป่าเบญจพรรณจำนวน 3 แปลงและคาดว่าแนวโน้มเนี่ยในอีก 20 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้าเนี่ยป่าตรงนี้น่าจะเป็นป่าเบญจพรรณทั้งหมด
ณ พื้นที่แห่งนี้ ธรรมชาติได้ฟื้นฟูรักษาตัวเอง แม้ไม่ได้ทรงปลูกต้นไม้ในพื้นป่า หากแต่ทรงปลูกต้นไม้ลงในใจของราษฎร
มีต้นไม้อย่างน้อยเขานั้นนะ เขียวชอุ่มไปหมดแล้วมองไปไหน มีใบไม้มากมีป่ามากมันก็ทำให้มีความชุ่มชื้น ท่านฟื้นฟูได้จริงๆทำให้ประชาชนเอาอย่างปลูกต้นไม้มาปลูกต้นไม้ที่บ้าน
ต้นประดู่ที่ทรงปลูกไว้บริเวณอ่างเก็บน้ำเชิงเขาเขียวได้เติบโตสูงใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของป่าเบญจพรรณ ต้นไม้น้อยใหญ่เจริญงอกงาม สัตว์ป่าหวนคืนถิ่น เช่นเดียวกับพื้นดินที่ได้พลิกฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ก่อเกิดองค์ความรู้และต้นแบบการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ ในการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรม การพัฒนาเกษตรกรรม การส่งเสริมอาชีพตามสภาพแวดล้อมและภูมิสังคม เพื่อให้ราษฎรได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ และนำไปต่อเติมพัฒนาที่ดินแล้งร้างให้เจริญก้าวหน้าสืบไป